วิปัสสิส
นมันตุจังกุมันตัสสสิเรมโตนิเกสปินมันตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสพุสนมันตุนหาตกัสสตปันติโนนมันตุกกุสันตัสมารเสนาปมาทิโนโกนาคมนัสนมันตุพรหมนัสวุเสมโตกัสสปัสสนมันตุเวปโมตัสสะปฏิอังคีรสัสนมันตุสักยปุตตัสสสิเรมโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปิเนปุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาเวตสารธาหิตังเทวมนุสสานังยังนมัสสันติโคตมังเวชาจรณสัมปันนังมหันตังเวตสารธา